ครับสวัสดีครับพบกับผมช่องโอ๊ตไกตันนะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องอาร์มนะอาร์ม
ครับ
รับบทพิธีกรรีวิวรถพี่ต่อหน่อย
ได้
เดี๋ยวหน้าแล้วพี่เปิดเพลงยังไงในเมื่อรุ่นนี้มันไม่มี
เปิดใจนี่ได้เลย แล้วก็เขาหล่อใช่ไหม
อ๋อมี UX AUX ด้วย
ครับ
อ๋อผมนึกว่าอุ้ยมีปืนด้วยเว้ย
นะปืนไม่มี
ปืนฉีดน้ำไหม
ปืนจริงนะ
แซดด้านนอกนะพี่นะ
เอาในนี้เลยไหม
ไม่ได้พี่ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้พี่ไม่ได้ผมว่าทำไมของเต็มดูดินี่เป็นถุงนี้เอง
เอ๊ะบวกไว้
อ๋อ ธรรมัดปะเทปเลยนี่ธรรมัดสกอตเทปนี่ใช่เลย
แต่ว่า
ของเต็มหมดนี่เองหลักฐานหลักฐาน
ครับ ความใจด่านตรวจ
เอาแบบบอตึงๆบอนะพี่นะ
เลยนะห้ามสูบบุหรี่
ไม่เข้าใจทำไมพี่ต้องติดเอาไว้ห้ามสูบบุหรี่พี่
ชัดเจน
ผม
เตือนตัวเองเหรอ
ไม่ดูดกันตึง
อ๋อ
เวลาเขาดูดในรถมันกลิ่นมันนะ
อ๋อ
เออ
พี่ก็บอกตรงๆก็ได้นะครับไม่ต้องติดสติ๊กเกอร์เลย
ไม่เก่งใจเอากันไม่กล้าเล่น
อ๋อไม่กล้าแรง
ไม่เอาต้นนั้นนะพี่นะต้นนั้นก็ไม่เอานะพี่นะเอา
นะ
โอเค
ตรงๆนะพี่นะ
เอาเลยไหม
เอาเลยครับพี่
เลยครับ เฮ้ยชอบ feel อ่ะ ดึงแบบว่าบอกเองเลยอ่ะ
เนี่ย
ดึงแบบสุดๆไปเลยนะจ๊ะ
FR
เมื่อกี้ขึ้นเท่าไหร่ครับเมื่อกี้106ไหม
เกือบถึงแล้ว
เกือบถึงใช่ไหมครับ
อยากได้แบบแนวจอดออกอ่ะ
นี่
สักทีได้ไหม
ได้
ต้องขากลับต้องขากลับ
ต้องอยู่เดินกลับใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่ตอนมาอยู่ตรงนี้พี่
อ๋อ
มันน่าลงบ้านลงเรือนจำพี่มันเป็นรางพี่ไม่ดีพี่อยู่เดินพ้นเรือนจำไปหน่อยได้ไหมเหรอ
เก่ง
โอ้แต่ feel ดีมากนะพี่นะ
อยู่มาได้
แบบติดเลยนะ
ฟันเยอะไหมเมื่อกี้พี่ไม่ได้ดู
ไม่ได้สังเกต
เยอะเยอะ
เยอะใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนจากการขับแดกนะเป็นดิฟนะเพราะตาข้างหน้าโค้งทั้งนั้นเลยนะ
กลับเลยนี่หว่าไปเซตฝั่งนู้นได้อยู่พี่ได้
ถ้ากลับหน้าเรือนจำเหมือนเมื่อกี้ผมว่าน่าจะเป็นลางไม่ดีนะพี่
เกรงใจก็นะ
ต่อยท้ายก็เรือนจำ น่าจะได้นะผมจะเอา
แต่ก่อนหน้านี้นะ
ไม่ลื่นนะพี่นะ
ยับ รอนหรือนนไม่ลืน เกรงใจรถนู้นเดี๋ยว
เออไปก่อนใช่ไหมพี่
พวงไปก่อน
นี่ โตเกียวเพียน เก็บอาการชิบหายเลย
หายไปหลายวันผมรู้ครับว่าทุกคนเซียน
ข้างหน้าฝนตกไหมต้องอยู่เดินกลับไปเดี๋ยว
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันพี่
เดินไกลไหมไปเดี๋ยวตรงนี้
เวียนนี่เลยไหมอ๋อ
เดี๋ยวกลับได้ไหมพี่
อืม
เพราะมายายไปตกฝนเนี่ย
นั่นเลย
ฝนตกแล้วข้างหน้า
มันเดินไกลเลยข้างหน้าฝนตกด้วย เรียบร้อย
ชุดยังมัดลาว ต้องมาอยู่เดินของเขาเลย
มัน เดินคนไกลเลยตอนนี้ เดี๋ยวว่าถ้าไปตัวจะหยอดซ้อน
ไม่แน่
ผมจะหยอดยากนะอย่าฝนตกทางนั้น ข้างหน้าตกแนวไปแล้วลงตึบเสียเลยไปเดี๋ยว จ้า
ฝนตกแล้วจ้า
มาเราวิ่งเข้ามาพ้นกันถ้าเราวิ่งไปทางพี่ต่อ สวัสดีครับทำไมลายเยอะอย่างนี้ครับพี่
นอนจับหนังสือพิมพ์ครับ
<laughs> เอา
เอาเครื่องก่อนแล้วกัน
นายเอาเครื่องก่อน
เอาเครื่องก่อนเครื่องของพี่ต่อมีอะไรบ้างครับตอนนี้
เอา
มีแค่หัวฉีดกับเทอร์โบครับ
เทอร์โบนี่เป็นเทอร์โบ
เอมา
F5
ขวาหน้าแคดดี้
ฝาหน้าแคดดี้นะครับ
ครับ
มีพัดลมไฟฟ้าด้วย
ดู พัดลมไฟฟ้า
หัวฉีดนี่เป็นเบอร์อะไรพี่บอกได้ไหม
95
965
ครับผม
พี่ใช้965เลยฮะ
95 ครับใหญ่นิดนึง
965
ใหญ่นิดนึงนะ
นี่ของพี่ต่อนี่ boost เท่าไหร่ครับตอนนี้
บูท50ครับ
boost 50
ครับผม
อันนี้เป็นไส้เดิมไหมพี่อันนี้
ไม่ครับไส้หมูหยองครับ
ใส่มือยอ
อร่อยแน่
เทปนี้พามาเจออะไรวะ
สุดยอดไหมเล่า
หัวฉีด965ใช่ไหมพี่
ใช่หัวฉีด965
ครับผม ไปฉีด95
คันนี้รี หรือกอง
พี่ remap เลยกล่องแล้ววันนี้
remap ครับ
remap ใช่ไหม
3O
3 ออ๋อ
รีจันออดนะคันนี้ครับ
เรียกอาจารย์อ้น
อาจารย์อ้น
3 อเซอร์วิส มามีอะไรอีก
มีอะไรอีกให้เก็บรายละเอียดที่ห้องเครื่อง
ดูสิ
นิดนึง เก็บสายไฟนิดนึง
<laughs>
เอาเก็บใส่ไปนิดนึงนะใช่ไหมพี่อันนี้
ครับ ใช่
นี่เรามาล้วงลับกันนะครับสูตรทางร้านนะครับ
จัง
<laughs>
<laughs> เอ้ยก็ชุดอินเตอร์นี่พี่ก็เอามาได้สีเอง
ใช่
ครับทำเอง นี่มันครั้งนี้มันร้อน
นี่ ข้างนี้มันร้อนเนี่ยขี่มันถึงได้รอบข้างนู้นมันไม่เท่าไหร่
ครับ ใช่
ทำไมต้องเป็น FR5 พี่ต่อ
มันดีความรู้สึกได้เอง ครับ
3,000ไม่มันเดี๋ยวพี่
ชอบ เสียงมัน
โอ้เสียง
เอาชอบเสียงนะ
ครับผม
มันคนละแบบกับ3,000
อามสนใจใส่บ้างไหมใส่บ้างไหม
มันดึง
1.9 อาร์มจัดบ้างนะพี่ว่า เบลป้ายยาพี่มาแล้วเมื่อกี้โบ3ลูก ราคาพิเศษเลย
และนี่เป็นดีแม็กปีไหนพี่นี่
ปี07ครับ
07
ปี 07นะ
ปลายปี07
ปีลึกหน่อย
ปีลึกหน่อยนะ
แต่ว่าสวยนะ
12 13 ปี
12 13 ปีโอ้เห็นได้
ไอ้ฝาเครื่องนี้พี่ก็ทำให้เป็นอย่างนี้เองนะ
ครับผม
คือมันจะเป็น
เป็นเกต
เป็นสีย่อน
คือไม่ใช่ย่นเพราะว่ามัน
ไม่
นี่ตั้งใจ
ตั้งใจทำ
ตั้งใจทำนะครับ
มันดูเหมือนเกตนะเป็นเกตเป็นเกต
ครับ
ใช่ใช่ ไปดู
ดูตรงอื่นต่อเราไปดูอะไรดี
ล้อไหม
นี่มีพี่มีอินเตอร์แล้วใช่ไหม
ครับผมอินเตอร์
มีอินเตอร์เป็นชุดอินเตอร์ ยิ้มเห็นฟันแล้วนะ
อืม
<laughs> แล้วหน้าเป็นหน้านี้เลยเหรอพี่
เปลี่ยนแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนไม่ใช่หน้านี้นะ
ครับมันเป็นตะแกรงแบบ
แต่เกงธรรมดานะอันนี้แปลงมาเป็นหน้าตัวสุดท้ายของปีแล้ว
ครับธรรมดา ใช่
ตัวใหม่อะไรเงี้ยนะ
ตัวสุดท้ายของเวอร์ชันเนี้ย
อ๋อ
ใช่ครับ
ฝนลงแล้วตอนนี้
ใช่
นิดๆเนี่ยทำไมถึงหายไปก็เพราะแบบนี้ไง
จะได้ไปเซต ไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว
นี่ล้อหน้าเห็นล้อหน้าไหมเดี๋ยวพาไปดูล้อหลัง
ล้อหน้าก็จะเป็นรุ่นที่ว่าตำรวจยิงหรือเปล่าครับยางระเบิดแล้วขับได้เป็นกิโล
อันนี้ล้อหน้าขนาดยาง235 45
45
18นะครับ
18ใช่ครับผม
8มาแล้วมา
ก็เป็น N5 RS นะตัวนี้
ใช่ N5 S
แต่ล้อหลังเนี่ยผมชอบให้ดู
นี่เดี๋ยวไปดูล้อหลัง
ล้นเลย
ล้นไม่ต้องถาม
จ่าชอบ
อันนี้ RX 5
ครับ
ขนาดยางนี่อยู่ไหนเนี่ยยางขนาดยางนี่
295 50
295 50 15
50
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่
ใหญ่จริงๆนี่รีวิวมาได้ครึ่งคันนะครับตอนนี้ฝนก็เรียบลงเรียบร้อยแล้วน้องอาร์ม
เริ่ม ลงอีกแล้ว
เอาไงดีเราจะไปซิ่งกันยังไงเนี่ย
เดี๋ยว
คำนี่คุ้นๆเว้ย
คุณไหม
คำเกซี่
ใช่ ไม่ต้องถามไปดูที่ช่องอาร์มออนิวอ่ะ ดู หายไปแล้ว แล้วก็มีกระจกไทม์สแควร์ คู่หนึ่ง
กระจกกัสสแควร์คู่หนึ่งนะแล้วก็ฟ้า
ใช่แล้วก็มีฝาคาร์บอน
คาร์บอนนะ
อากา ราว
อาการเรานะ
อาการาว
เราได้ไงอ่ะพี่เราได้ไงพี่ต่อ
ไม่รู้มันร้าวยังไงด้วยจอดแล้วมันเป็นแบบนั้น
ของเป็นอย่างนี้นะพี่ไม่ใช่เพื่อนซัดกวดใจนะ
ใช่ครับ ไม่แน่ใจอยู่
<laughs> ไม่แน่ใจ
<laughs> ไม่แน่ใจ
อ๋อที่ พี่ต่อโพสต์วันนั้นใช่ได้ได้
ใช่ใช่ครับ
มาเรามาดูข้างในกัน
อ้าวอามจัดไปเลยเดี๋ยวพี่ถือกล้องตัวนี้ละ
ได้ ข้างในก็จะมี Defi นะครับผม6ตัวอันนี้ของพี่ต่อนี่ใช้ได้หมดเลยไหมพี่ Defi นี่
ใช้ได้หมด
หมดทุกตัวเลย
ตัวนี้หลอก
ตัวนี้หลอกอ๋อ
รู้สึกว่าตัวนี้
หลอกตัวเดียว
หลอกอยู่ตัวนึง
แล้วก็มีเบาะบายข้างหนึ่งคือกี้ข้างหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นพวงมาลัยของนาดี้นะครับผมสีดำ ด้านแล้วก็เป็นคอพับสีแดง
เครื่องเสียงเต็มลำ
ใช่เครื่องเสียงเต็มลำ มีคำสีตัวหนึ่งข้างหลังนะ แล้วก็มีวัดบูธ ตัวหนึ่งฝั่งนู้น
ให้พี่ต่อปลาไปซิ่งกันอย่างกี้วะ
ได้
ได้
วันนี้ไหมเดี๋ยวฝนตกมันไม่ได้ไป
เราไปซิ่งกันดีกว่าผมเป็นคนชอบแซดอะทำไงได้ใช่ไหม
เออ
หวาดเสียวไหมพี่ต่อ
ไม่เสียว
ไม่เสียวนะ
ไม่เหลือ
แน่ใจนะพี่ งั้นโอเคไปซิ่งกันถนนตรงนี้กัน
ไป เดี๋ยวเราจะพาไปแซดกันนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยโบ F5 นะครับผมจะประมาณไหน เรามาดูพวงมาลัยกัน นี่ล้อตรงนะ
ครับ
โอ้อะไรรถตัว
มันเป็นสไตล์
<laughs> มันเป็นสไตล์นะครับผม
คนเคยขับรถดิฟมาก่อนนะ
ใช่
สไตล์ช่วงล่างเดิมแต่โบ F5 ขับยังไงให้เอาไว้อยู่
ใช่คนอื่นบอกว่าไม่อยู่แต่ว่าพี่ต่อเอาอยู่ได้นะครับเมื่อกี้สังเกตได้
บูท50อ่ะ
ใช่
บูท50ปอนด์แล้วเกีย
นี่เดิมหมดเลยใช่ไหมพี่ต่อช่วงล่างนี่
ร์กับคลัตช์นะพี่
เกียร์เดิมคลัตช์ทองแดง ที่สองจันทร์กล้อง เกียร์ที่
เกียร์ดี
โจออกไงต่อจอดออกแบบ ผมไปถ่ายข้างนอกหรือว่า
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นมุมข้างนอกบ้าง
ได้
เอารถอาร์มไล่ไหม
ฮะ
เอารถอาร์มไล่แบบ
ก็ดีเหมือนกัน
ขับใกล้ๆแล้วก็กวดออกน่าจะ
ไปหนุนนอก
แต่ถนนนี้ก็ได้ถ้ารถมาเยอะนะเอาขาไปไงไปเนี่ย